ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอังคารลุยกันสนุกเลยนะครับผลที่ออกมาครับบอร์นมัธแพ้เอเวอร์ตัน0-1นะครับก็เป็นแจ็คกิลลิชครับทำประตูชัยนาทีที่ 78 ยิงแฉลบเข้าประตูไปฮะเดวิดมอยส์ตอนนี้ครับพาทอฟฟี่สีน้ำเงินขึ้นที่ 9 แล้วขณะที่บอร์นมัธนี่ 5 นัดหลังได้แต้มเดียวฮะเสมอ 1 แล้วแพ้ไป 4 หล่นไปที่ 14 แล้วนะฮะทั้งที่เคยเป็นรองจ่าฝูงด้วยคู่ฟูลแลมกับแมนซิตี้นี่แมนซิตี้นำ 5-1 ปรากฏว่าจบ 5-4 โอ้โหใครเชียร์แมนซิตี้ไปนี่ช้ำเลยฮะมา ระยะหลังๆเรือใบเป็นอย่างนี้ประจำนะนำลีด 2-0 เจอ 2-2 เกมที่แล้วยังดีที่โฟเดนมายิง 3-2 นะนัดนี้ในที่สุดฮาแลนด์ก็ทำประตูที่ 100 จนได้นะในพรีเมียร์ลีกฮะก็เป็นประตู 1-0 ขึ้นนำนัดนี้ฮาแลนด์เสา 1 คาน 1 ลูก 2-0 ที่จ่ายให้ไรเดอร์ยิงนะฮะเกมนี้ฮาแลนด์ยิง 1 แอสซิสต์ 2ใครเล่นเกมแฟนตาซีวันนี้หวานเจี๊ยบเลยนะฮะแล้วลูกที่ 3 ก็มาจากโฟเดนยิงกันสนั่นหวั่นไหวโฟเดนนี่ 2 นัดหลังยิงไป 4 ประตูเลยครับจุดเปลี่ยนอยู่ที่เอมิลสมิธโลไปมงประตู 3-1 ท้ายครึ่งแรกนะแต่ว่าต้นครึ่งหลังโฟเดนมาได้ 4-1 แล้วก็โดกูยิงฉลับเบอร์เก้เป็น 5-1 นะนึกว่าจะสบายปรากฏเจอ 3 ลูกรวดเลยครับอีโวบี้นาทีที่ 57 ชุกวูเอเซ่ครับ 72 กับ 78 จบที่ 5-4 เละโอ้ยิงกัน 9 ลูกนะคู่นิวกับสเปอร์จบที่ 2-2 นะเล่นไป 70 นาทียัง 0-0 เลย นาทีที่ 71 ครับบูโน่กิมาไลส์ทำประตู 1-0 ให้กับ นิวนะฮะกัปตันของ นิวคาสเซิลเขายิงกัปตันของสเปอร์ก็ไม่ไหวไม่นี่เหมือนกันนะฮะไม่น้อยหน้าครับโรเมโรครับยิงนาทีที่ 78 ก็เป็น 1-1 แต่ว่าโอ้โหนิวคาสเซิลมาได้จุดโทษนาทีที่ 86 นะแล้วก็กอร์ดอนยิงเข้าไปลูกนี้เบนตันคูกับเบอร์นะปะทะกันนะแมวมองก็ธรรมดานะผู้ตัดสินอังกฤษมันบ้าๆบอๆว่ะVAR อะไรก็ไม่รู้อย่างดีนะสเปอร์มาตีเสมอนาทีที่ 90+5 นะครับใครยังไม่ได้ดูไปดูนะฮะโรเมโรแม่งตีกายยิงดื้อๆจบ 2-2 ไปสเปอร์ 5 นัดก็ได้แค่ 2 แต้มนะเสมอ 2 แพ้ 3 ไม่ชนะใครเลยวันนี้ลุยกันต่อโอ้6 คู่ครับอาร์เซนอลจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์คู่ตี 2:30นะอาร์เซนอลไปเสมอเชลซี 1-1 นะฮะวันนี้ฮะโยเคเลสมาดูเอเก้เอเซ่ซาก้าไลท์ซูบิเมนดี้ครบครันเลยฮะส่วนเบรนท์ฟอร์ดนำมาโดยอีกอร์ติอาโกยิงแล้ว 11 ประตูตามหลังฮาแลนด์ลูกเดียวนะฮะแล้ววัตตัลล่าดัมสกาดชาเดอร์ก็เล่นดีเหลือเกินครับอย่างไรก็ตามนะตอนนี้อาร์เซนอลดูสมบูรณ์นะเตะในบ้านด้วยนะแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดสู้ไม่ได้ครับความหนักหน่วงแต่เบรนท์ฟอร์ดอาจจะยิงได้สักลูกหนึ่งนั่นหมายให้อาร์เซนอลชนะ 3-1 คู่ไบรตันกับวิลล่าไบรตัน4นัดหลังกดไป 10 แต้มเลยล่าสุดก็ยิงฟอเรสต์ 2-0 ถึงบ้านเลยเวลเบก เดียโก้โกเมสลุตแต่มินเตน่ากลัวนะฮะส่วนวิลล่าชนะมา3เกมรวดล่าสุดชนะวูฟ 1-0 แต่วันนั้นโอ้โหเจอวูฟทำแสบเหมือนกันนะฮะยังดีเอาตัวรอดมาได้ฮะนำมาโดยวัตกินโรเจอร์สพวกนี้ครับนั่นหมายว่า2ทีมอันดับสูงโคจรมาเจอกันอย่างนี้ฮะวิลล่าแพ้ยาก มีโอกาสที่จะจบที่1-1 คู่เบอร์ลี่กับพาเลตฮะเบอร์ลี่ลองบวยเวลาเตะในเทิร์ฟมัวแพ้ยากเหมือนกันนะฮะส่วนพาเลตเนี่ยตอนนี้อิสเมลาซาเจ็บนั่นหมายว่าจะชนะง่ายๆคงจะไม่ได้นะฮะ ชี้ที่จบสกอร์1-1นะครับวูฟกับฟอเรสต์วันนั้นวูฟที่แพ้เวลาเล่นดีแล้วนะฮะน้าแมวเชื่อว่าอย่างน้อยวูฟยิงได้แล้วไม่แพ้นะ แต่จะให้ชนะฟอเรสต์ซึ่งครบเครื่อง มีทั้งกิฟไว้ฮัสซันดอยดอยดานเอนดอยพวกนี้นะฮะว่าก็คงยากให้จบที่ 2-2 ลิเวอร์พูลกับซันเดอร์แลนด์นะฮะ หงแดงกลับมาแล้วนะวันนี้ซาร่าน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงส่วนซันเดอร์แลนด์เขาก็มีเกรดอะไรของเขาก็คงจะยิงลิเวอร์พูลได้เพราะลิเวอร์พูลหลังก็ไม่ค่อยดีคู่นี้ซัดกันนัวฮะแล้วน้าแมวให้ลิเวอร์พูลชนะซันเดอร์แลนด์ 4-2 เลยครับซูริกกับเชลซีครับย่ำแย่ลงเรื่อยๆนะสตั๊กกับลองสตาฟเจ็บนี่กลางยวบไปเลยเชลซีแสดงให้เห็นแล้วพวกเขาเก่งขนาดไหนในวันที่เสมออาร์เซนอลทั้งที่เหลือ10ตัวนะแล้วก็โคพาเมอร์กลับมาด้วยน้าแมวให้เชลซีบุกชนะ 2-0 วันนี้สกอร์เป็นอย่างนี้นะครับอาร์เซนอลจะชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ไบรตันจะเสมอวิลล่า 1-1 เบอร์ลี่กับพาเลซ 1-1 วูฟจะเสมอฟอเรสต์ 2-2 ลิเวอร์พูลจะชนะซันเดอร์แลนด์ 4-2 และลีดส์จะแพ้เชลซี 0-2 ครับลุ้นกันสนุกเลยครับ6คู่คืนนี้ครับ